วันนี้ผมจะแจ้งข่าวดีให้ทราบ เป็นข่าวดีสำหรับ ผู้ที่รักหมากฮอสนะครับ คือเมื่อวันที่ 28 กันยาเนี่ย ผมก็มีอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์ ก็เลยตั้งใจว่า จะถ่ายทอดสิ่งที่ผมเรียนรู้จากการเล่นหมากฮอสเนี่ย เป็นวิทยาทานให้แก่รุ่นหลัง โดยจะต้องรบกวนคุณต่าย ให้ช่วยนำไปเผยแพร่นะครับอันนี้ก็ขอใช้ชื่อว่า สุกิจสอน แม่ไม้หมากฮอส คำว่าแม่ไม้นะครับหมายถึง ท่าที่เป็นพื้นฐานในการเล่น แม่ไม้หมากฮอสมีอยู่สองแม่คือ 1การกิน2คือการกัก มันจะไม่พ้นนี้นะครับคือโดนกินจนเกลี้ยงก็คือแพ้ โดนกักจนเดินไม่ได้ก็คือแพ้ มีสองอย่างเองการกินและการกัก จากแม่ไม้นี่นะครับ สามารถจะแตกแขนงออกมาเป็นลูกไม้ ได้26ลูก ลูกไม้ต่างๆนะครับ ผมจะลองพูดชื่อให้ฟังก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็น ไม่ใช่ของวงการหมากฮอสเขาคิดขึ้นมานะครับ แต่ผมคิดมาผมคิดขึ้นเองนะฮะอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น อันที่หนึ่งคือเจาะเกราะ ลูกไม้เจาะเกราะ อันที่สองคือ ลูกไม้ที่สองคือกิน2ต่อ3ต่อ ลูกไม้ที่สามคือทิ้งร่ม ลูกไม้ที่สี่คือเข้าล็อก คือผมถือว่าการเล่นตามล็อกเนี่ยเป็นเพียงลูกไม้หนึ่ง อันที่ห้าคือล้อมคอก เป็นการขังฮอสนะครับ อันที่หกคือกินไหลต่อ ลูกที่เจ็ดคือเส้นให้กิน ลูกที่แปดคือยืนฐาน ลูกที่เก้าคือดักท่าฮอส ลูกที่10คือวางอุบาย ลูกที่11คือกักเบี้ยเฮ้ยโทษกักตัวครับลูกที่11นะฮะกักตัว ลูกที่12คือขังหมู เป็นการขังฮอส ลูกที่13สวนทวน ลูกที่14คือเปิดทางเข้าฮอส ลูกที่15คือใช้2ฮอส ลูกที่16คือเปลี่ยนจังหวะ ลูกที่17คือล้อเลียน ลูกที่18คือสอดไส้ ลูกที่19คือปักหมุด ลูกที่20คือ ตั้งฮอส ลูกที่21คือล่าเบี้ย ลูกที่22คือจับกินสองทาง ลูกที่23คือกินซับซ้อน ลูกที่24คือวนเวียน ลูกที่25คือเต้นฮอส ลูกที่26คือคุมเส้นทาง ซึ่งอันนี้ผมจะอธิบายไป ทีละอันนะครับและจะยกตัวอย่างให้ดูด้วย ลูกไม้ทั้ง26ลูกเนี่ย มีศัพท์อีกคำที่ควรจะรู้นะฮะคือไม้ตาย เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าแม่ไม้คือท่าพื้นฐานในการเล่น ลูกไม้คือท่าที่แตกแขนงออกไปจากแม่ไม้ ไม้ตายคือท่าที่ใช้พิชิตคู่ต่อสู้ เราเรียกว่าไม้ตายคือทำให้เขาตายอะ ไม้เป็นคือ ท่าที่ช่วยให้เรา รอดจากการถูกพิชิต ไม้เป็นนี่เป็นท่าช่วยชีวิตนะฮะ ไม้เด็ด คือท่าที่ดีเด่นเป็นพิเศษ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไอ้ ลูกไม้ทั้ง26ลูกนี่ ผมขอเล่าประวัติหมากฮอสไม่นิดนึงนะครับ ว่ามีที่มาจากไหน คือในสมัยโบราณนะครับที่ประเทศอินเดีย สมัยไม่ใช่โบราณละดึกดำบรรพ์เลยล่ะ โบราณมากๆเลย ในสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยที่ประเทศอินเดีย ในเกาะลังกา ที่อยู่ ทางใต้ของประเทศอินเดียนะครับมีเกาะลังกาอยู่ ก็มี หัวหน้าเผ่าคนหนึ่ง เป็นหัวหน้าเผ่าทมิฬคนหนึ่งในเกาะลังกาเนี่ย ได้ข้ามทะเลเข้าไปในประเทศอินเดีย แล้วก็ไปฉุดคล้า ภรรยาของ หัวหน้าเผ่าคนหนึ่งใน ประเทศอินเดียไปฉุดไปยังเกาะของตัวเอง หัวหน้าเผ่าในอินเดียก็ตาม ไปเอาตัวภรรยาคืน อันนี้ก็ มีผู้เขียนเป็น เรื่องราวขึ้นมานะครับคือเรื่องรามเกียรติ์ โดยเขาให้ผู้ ที่เป็นหัวหน้าเผ่าในลังกานั่นก็คือทศกัณฐ์ และหัวหน้าเผ่าใน อินเดียหัวหน้าเผ่าหนึ่งในอินเดียนั่นคือ พระราม ก็เกิดเป็นเรื่องราวรามเกียรติ์ขึ้นนะครับ ดังนั้นรามเกียรติ์นี่ มาจากเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นตำนานอย่างเดียวแต่เป็นตำนานที่มาจากเรื่องจริง คือ แผ่นดินลังกาเกาะลังกานะครับที่อยู่ทางใต้ของอินเดียน่ะ ที่จริงแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของบริเวณยอดเขาที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา คือมันเป็นภูเขาอยู่ใต้ทะเลนึกออกไหมครับ จากแผ่นดินอินเดียเนี่ย มันมีเทือกเขาที่อยู่ใต้ทะเล ทอดตรงไปยังเกาะลังกา ส่วนที่อยู่เป็นเกาะลังกานั้นมันสูงกว่าที่อื่นมันก็เลยโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำ มนุษย์ไปอาศัยอยู่ได้ ก็เกิดเป็นเกาะขึ้น ดังนั้นตามตำนานที่ว่า พระรามจองถนนคือให้ถมทะเลทำทางเดินยกทัพเข้าไปตี เมืองทศกัณฐ์อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่า ทะเลตอนนั้นอ่ะตอนน้ำลงมันไม่สูงเท่าไหร่หรอก มันเป็นภูเขาอยู่ใต้น้ำอ่ะ ในภาพถ่ายทางอากาศปัจจุบันนี้นะครับ ภาพถ่ายทางอากาศขององค์การนาซานี่เห็นเลยว่า มันเป็นทางอยู่ใต้ทะเล ทางนั้นก็คือภูเขาอ่ะ เมื่อพระรามยกทัพไป รบกับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็เกิดความเครียดเพราะว่ามีสงคราม เมียของทศกัณฐ์คือนางมณโฑก็ ต้องการ ทำให้สามีคลายเครียด ก็เลยคิดค้นการละเล่นอย่างหนึ่งขึ้นมา เป็นหมากกระดาน เป็นหมากกระดานที่มีกองทัพสี่ ของสี่เมืองมารบกันนะครับสองเมืองจะเป็นสัมพันธมิตรกันเป็นพันธมิตรกันแล้วก็ไปรบกันอีกสองเมือง นางมณโฑก็คิดเกมนี้ขึ้นมาให้ทศกัณฐ์เล่น เพื่อให้คลายเครียด ในเกมนี้นะครับก็มี กองทัพของแต่ละประเทศก็จะมีทหารราบ ทหารเรือเพราะว่าเขาอยู่เกาะเขาใช้เรือด้วย ทหารม้าทหารช้าง ทหารราบก็เดินเท้า เกมนี้ก็ได้แพร่หลายมายังประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ เล่นกันมานานมาก หลายพันปี โดยเขาเรียกเกมนี้ว่า จตุรังคะ เกมจตุรังคะเนี่ยเล่นกันมา จนถึงสมัย ประมาณพ.ศ. 300นะฮะพ.ศ. พุทธศักราช300 ตอนนั้นพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชกษัตริย์กรีก ยกทัพไปบุกอินเดีย แล้วอเล็กซานเดอร์เนี่ย ก็แรกๆก็ไปเป็นพันธมิตรกับพระเจ้าจันทรคุปต์ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของแคว้นหนึ่งของอินเดีย ก็เที่ยวไล่ตีแคว้นอื่นๆมาแบ่งกัน จันทรคุปต์นี่เป็น กษัตริย์ซึ่งมีหลานชายที่ดังมากหลานชายเขาคืออโศกพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ตอนหลังเนี่ยจันทรคุปต์ แตกกับอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ก็เลยยกทัพกลับไปกรีก ถอนทัพกลับไป แต่ก็ยัง ทิ้งพวกแม่ทัพบางคนให้เป็นเจ้าเมือง ให้เป็นกษัตริย์ของแคว้นบางแคว้นในอินเดียนะฮะ ในสมัยนั้น ในสมัยของพระเจ้าจันทรคุปต์เนี่ยมหาอามาตย์ของพระเจ้าจันทรคุปต์ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เขาก็ได้นำเกมจตุรังคะนี่นะฮะมาดัดแปลง จากเดิมที่4ประเทศรบกัน เขาก็เอา2ประเทศมารวมกัน ก็เป็น2ฝ่ายรบกัน โดยกติกาก็คล้ายๆกับหมากรุกที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็เกิดเป็นเกมหมากรุก จากจตุรังคะนี่เกิดเป็นหมากรุกขึ้น เมื่ออเล็กซานเดอร์ถอยทัพไป พวกกรีกก็เอาเกมนี้ไปเล่นต่อในยุโรปด้วย จนมีบางคนก็บอกว่า เกมนี้ทางฝ่ายอเล็กซานเดอร์คิดซึ่งที่จริงไม่ใช่นะครับที่จริง ทาง กรีกเอาไปจากเกมเก่าแก่ของอินเดีย แต่หมากรุกจากอินเดียเนี่ย ก็แพร่หลายไปยังประเทศต่างๆแล้วกติกาก็เปลี่ยนไปตามวัฒนธรรม เปลี่ยนไปตาม อุปกรณ์ที่ประเทศนั้นๆมีนะครับ อย่างเช่นหมากรุกนี่เมื่อไปถึงประเทศจีน คนจีนสมัยโบราณเป็นผู้คิดค้นในดินปืนได้เป็นชาติแรกในโลกนะฮะ ดังนั้นจีนเป็นชาติแรกที่สร้างปืนใหญ่ขึ้นใช้ หมากรุกจีนเขาเลยมีปืนใหญ่เข้ามาด้วย เรียกว่าเผา ต้องกินข้ามตัวตัวเองไปกินคู่ต่อสู้นะครับต้องกินข้ามตัว อันนี้ก็คือปืนใหญ่เนี่ย ยิงข้ามหัวพวกกันเองไปใส่ศัตรู ส่วนหมากรุกที่ไปทางยุโรป เนื่องจากยุโรปเขาไม่มีการใช้ช้างในการทำสงครามนะครับ กองทัพช้างจึง ถูกเปลี่ยนแปลงไป ม้านี่ยุโรปมีก็ยังมีเพราะยุโรปก็มีอัศวิน ม้านี่ทางยุโรปยังมีอยู่ เรือ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งนะฮะ ช้างเปลี่ยนไปเป็นอะไร ในยุโรปเนี่ย ในสมัยโบราณ ผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากคือพวกศาสนานะฮะพวกศาสนาจักร คือพวกพระยุโรปนั่นมีกองทัพของตัวเองนะครับ ตัวหมากรุกฝรั่งก็เลยมีบิชอป บิชอปคือพระชั้นผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไป ตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับกติกาก็เปลี่ยนไป แล้วก็มีประเทศยุโรปในยุโรปประเทศหนึ่งนะครับ เขาก็มองว่าการเล่นหมากรุกเนี่ยมันยากเกินไปสำหรับผู้หญิง เขาก็เลยดัดแปลงมา เป็นเกมที่ง่ายขึ้น เพื่อให้ผู้หญิงเล่น ก็คือเกิดเป็นหมากฮอสขึ้นมาดังนั้นหมากฮอสมีที่มาจากหมากรุกนะครับ หมากฮอสที่ยุโรปคิดขึ้นเนี่ย ทหารมีแค่2ระดับกองทัพของแต่ละฝ่ายมีแค่2ระดับคือ ถ้าเผื่อว่า เป็นทหารราบเป็นลูกน้องก็ใช้เดินเอา เดินไปทีละก้าวทีละก้าว ถ้าเป็นตัวนายก็ขี่ม้าก็เกิดเป็นฮอสขึ้นมา ฮอสก็วิ่งได้ไกล และไปได้เร็วกว่า การเดินทีละก้าว ในประเทศไทยนะครับ หมากรุกเข้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัย คือพวกพระอินเดียที่มาสอนที่มาเผยแพร่พุทธศาสนาเนี่ย พระที่มาเผยแผ่ศาสนาในสุวรรณภูมิเนี่ยก็นำ หมากรุกเข้ามานะครับ หมากรุกในสมัยโบราณนี่เล่นกันในหมู่ เล่นกันเฉพาะในหมู่พระแล้วก็ในพวกขุนนางชั้นสูงเท่านั้นนะฮะ ต่อมาถึงลงไปถึงระดับชาวบ้าน สำหรับหมากฮอสนี่ผมเข้าใจว่า คงจะเข้าเมืองไทยมาได้ประมาณ สมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่4หรือรัชกาลที่5นะครับ ซึ่งมีฝรั่งเข้ามาประเทศไทยเยอะหน่อยตอนนั้น คือเมื่อประมาณ100ปีก่อน ประมาณ100ปีก่อนนี้นะครับ ที่สี่แยกบ้านแขกในกรุงเทพเนี่ย แถวสี่แยกบ้านแขกเขามีการเล่นหมากฮอสนะครับ แต่สมัยนั้นเขายังไม่เรียกว่าฮอส เขาเรียกว่าดาม หรือดาม โดยกติกาก็เหมือนหมากฮอสที่เราเล่นกันอยู่นี่นะครับ แต่เรียกดาม ซึ่งดามนี่ก็ชื่อตรงกับหมากฮอสของบางประเทศในยุโรปนะครับ เขาเรียกหมากฮอสของเขาว่าดาม อันนี้คือที่มาของหมากฮอส มาจากการทำสงคราม เอาสงครามขึ้นมาอยู่บนกระดานนะครับ ให้ทำสงครามกันบนกระดาน ผมเอามาเล่าไว้ที่นี่เพื่อให้ ได้ทราบกันไว้ว่ามันมาจากไหน แล้ว กติกาหมากฮอสแต่ละประเทศนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง และยังไม่มีการรวบรวมมาเป็นสากลให้เหมือนกันนะฮะยังไม่มี ที่เขาเรียกว่าหมากฮอสสากลอะไรเนี่ย International Checker นั่น มันเป็นของสไตล์ของบางประเทศที่เขานิยมเล่นกันเท่านั้นเองครับ แต่มันไม่ได้มีการประชุมแล้วว่ารวบรวมให้มาเป็น กติกากลางผิดกับหมากรุกนะฮะ หมากรุกนี่เคยมี ช่วงหนึ่งประเทศในยุโรปแต่ละคนแต่ละประเทศเนี่ย เขาก็เล่นหมากรุกในกติกาของตัวเองซึ่งกติกามันก็คล้ายกันอะ แต่มันก็ไม่เหมือนกันซะทั้งหมดมันจะมีเพี้ยนๆกันอยู่บ้าง พวกยุโรปก็เลยมาประชุมกัน แล้วจัดตั้งเป็นกติกากลาง ขึ้นเล่นในทุกประเทศในยุโรปเพื่อหาแชมป์ยุโรปให้ได้ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตหมากรุกไทยกับหมากรุกสากลนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งคือ หมากรุกไทยเนี่ยไม่มีควีนแต่หมากรุกสากลเนี่ยมีควีนหมากรุกไทยไม่มีราชินี มีแต่ขุนขุนก็คือกษัตริย์ ตัวควีนของหมากรุก ไทยนะฮะตัวควีนของฝรั่งเนี่ยถ้าหมากรุกไทยก็คือเป็นมนตรี ก็คือได้แก่ ตัวเม็ด กลายเป็นเม็ดไปนะครับ แต่ก่อน หมากรุกสากลนี่ก็ ควีนก็มีอำนาจน้อยมากนะครับเหมือนเม็ดอ่ะ เดินอะไรก็เหมือนเม็ดของเราเนี่ย จนมาสมัยของ กษัตริย์อังกฤษคือพระนางเจ้าวิกตอเรียควีนวิกตอเรีย ควีนวิกตอเรียซึ่งเป็นกษัตริย์หญิงของอังกฤษ ท่านก็บอกว่า อะไรกันวะ ฉันมีอำนาจใหญ่โตกว่าทุกคนในแผ่นดิน ทำไมในกระดานฉันกระจอกอย่างเงี้ย ในกระดานหมากรุกทำไมฉันกระจอกอย่างนี้ ด้วยคำปรารภของควีนเนี่ย พวกนักหมากรุกเลยเปลี่ยนกติกา ให้ควีนน่ะเดินได้เหมือนคิงแต่ว่าเดินยาวได้ด้วย กลายเป็นควีนมีตัวที่รุนแรงที่สุดในกระดานเลย ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับ คืออย่างวัฒนธรรมของไทยเนี่ย ไม่เคยเอาผู้หญิงขึ้นมาเป็นใหญ่ ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น ดังนั้นไม่มีควีน แต่ของฝรั่งนี่บางประเทศควีนก็ขึ้นมาวุ่นวาย แล้วใหญ่กว่าคิงก็มี ก็คงจะจบแค่นี้นะครับในเรื่องที่มา ของหมากฮอส ส่วนที่ว่าทำไมเปลี่ยนจากชื่อดามเป็นชื่อฮอสนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ เคยถามผู้อาวุโสท่านก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าทำไมเข้ามาเรียกหมากฮอสกัน